โอ้โหดูครับอาหารฮะโคตรเยอะเลยฮะดูดิ ลาบเลียดลาบเลียดครับฉ่ำๆแบบนี้นะฮะนวลๆนะฮะเลือดก้อยเสือคั่วนะครับหอมๆนะครับขาดไม่ได้ฮะสดร้อนๆก็คือต้มแซ่บเนื้อวัวเปื่อยนะฮะไคลแม็กของร้านเนื้อทอดนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มสองอย่างนะครับน้ำจิ้มขมกับน้ำจิ้มเปรี้ยวนะครับ
บ่ผิดหวังร้านนี้
สดเลือดเลย โอ้
อ๋อเอาให้จัง
เอาจังครับพี่ไป ปั๊บ
ตรงกลางเลย
นี่ เน้นแต่มันน่ะ
อืม
หอม แซ่บทุกอย่าง
อืมดูนะครับจังโก้จังโก้มา
เครื่องเตรียมเครื่องกลิ่นมาก
อืม ดูฮะโอ้ย บ๊อบบี้เป็นไง เอฟ ซี ทุกคนครับ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ฮะเราอยู่กันที่อุดรธานีนะครับวันนี้ฮะผมมากินร้านนี้ครับก้อยบ้านห้วยนะฮะก่อนถึงตลาดบ้านห้วยนะฮะอยู่ตรงแถวคอสะพานใกล้ๆกับทางไปตลาดนะครับวันนี้ฮะนัดน้องรักมาอีกน้องคนหนึ่งฮะ นี่ครับนี่ครับ นี่รูปหล่อเลยฮะบ๊อบบี้นะครับบุรุษไปรษณีย์นะครับถ้าใครไปส่งของแล้วเจอบ๊อบบี้แล้วก็ก็ทักได้นะครับถ้าเป็นสาวๆก็ลากเข้าห้องนิดนึงอะ
ได้ครับ โดนเรียบร้อยเลย
<laughs> บ๊อบบี้บอกได้ไหมบ๊อบบี้วิ่งสายไหน
เส้นน้องนะครับนะ
นี่เส้นหนองนาคำใช่ไหมนี่ครับสถานะเป็นไงบ้าง
สบายสบายพี่รถไม่ค่อยติด
ไม่ไม่สถานะเป็นไงบ้างตอนนี้
มีแฟนแล้ว
<laughs> เสียงก้อยครับเสียงก้อยนะฮะว่าจะออกกันหลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่าไม่มีเวลาบ๊อบบี้ก็ทำงานหนักด้วยเนาะวันนี้ก็เลยโอเคได้มากินข้าวด้วยกันครับอ่าฮะก่อนที่จะไปชิมกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฮะก้อยบ้านห้วยครับ โอ้โหดูครับอาหารฮะโคตรเยอะเลยฮะดูดิ อามีแต่แนวแซ่บๆทั้งนั้นเลยฮะมีทั้งนี่ครับลาบเลียดลาบเลียดครับ ฉ่ำๆแบบนี้นะฮะนวลๆนะฮะเลือดไหลๆครับวันนี้ฮะก้อยเสือคั่วนะครับหอมๆนะครับใส่ใบโหระพานะครับขาดไม่ได้ฮะสดร้อนๆก็คือต้มแซ่บเนื้อวัวเปื่อยนะฮะเปื่อยๆอย่างนี้นะน้ำซุปก็เป็นเปรี้ยวๆนะฮะจี๊ดจ๊าดสะใจไคลแม็กของร้านเนื้อทอดนะครับเนื้อทอดแบบหอมๆนะฮะตากแดดเดียวนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มสองอย่างนะครับน้ำจิ้มขมกับน้ำจิ้มเปรี้ยวนะครับข้าวคั่วหอมๆเลยนะครับขาดไม่ได้นะครับเพิ่งรู้ว่าที่อุดรมีแล้วคือเห็นเฉพาะร้านนี้นะครับคือผัดจังโก้นะฮะอุ้ยหอมๆนะครับ
โดนครับโดน
ไคลแม็กซ์ของร้านก็คือนมทอดกระเทียมนะครับอันนี้ยังไม่เคยเห็นร้านไหนนะฮะอันนี้คือร้านแรกเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะได้มาลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะแต่กลิ่นหอมมากครับบอกเลยฮะโคตรได้จริงฮะเสือร้องไห้ฮะทุกร้านต้องมีแต่สีร้านนี้ค่อนข้างที่จะเด็ดนะฮะเนื้อในก็ค่อนข้างที่จะฉ่ำนะครับเอ้ยเป็นแซ่บครับกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับวันนี้โอ้วันนี้ลิซี่วุนมาด้วยนะครับวันนี้ฮะสวัสดีครับนี่ไปไหนไปกันช่วงนี้ อี พี ก้อยก็จะเจอบ่อยนะครับตากล้องผมเนาะหลายคนถามว่าเอ้ยตากล้องไปไหนวะอะไรไงก็จับกล้องให้อยู่ครับไม่ได้ไปไหนเนาะในช่วงคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่ทำหาเนาะเดี๋ยววันนี้กินแซ่บๆให้ได้ดูกันเนาะแบบว่านิดหน่อยเนาะกินพอหายคิดถึงของปากของคอแล้วที่รักว่าไหม
ได้
อ่าครับ
ข้าวเหนียวสักสี่ห้าติบ
โอ้ ผมพี่บอกเป็นหลับแท้อีกแล้ว
หลับหลับลึกอีกแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้แสบไส้ไปรอแล้วครับ
อยากกินอะไรดีบ๊อบบี้เลือกเลยวันนี้โอ้กับข้าวเยอะจริงบ๊อบบี้เลือกอะไรดี
ต้อง ต้องอันนี้แหละพี่น่าจะ
อุ้ยพูดไปบ๊อบบี้เลือกอะไรนะ
ลองดูเลยนี่
ลองนี้เลยเหรอ
ครับ
มาบ๊อบบี้มา นี่ดูดิมีอะไรบ้างดูดิโอ้บ๊อบบี้
ต้องเอาให้ต้องเอาให้ครบทุกอย่างนะครับ
เอาไหมเอานี้เลยนะ
โห
ทั้งลูกเลยเหรอครับ
เออ
อืมมาครับ
เออไม่ได้รออย่างเดียวนะครับกินดุด้วย
อืมเข้มข้นครับ
อ่า
อืมหวานครับ
หวานนะ
หวานเลย
โอ้ยก้อยเสือคั่วนะฮะไปบ๊อบบี้ลองชิมดูเลยฮะตักคำใหญ่เลยนะ
เทเลยนะครับอื
โอ้เป็นตาเป็นตาเผ็ดนะวะดูดิดูดิ
ม อืม ได้เรื่องเลยนะเนี่ย
ข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวตามก่อน
เป็นไงวะ
เหนียวตาม
อืมหอมพี่อันนี้
รสชาติเป็นไง
รสชาติดีครับเข้มข้นหอมหอมนำมาเลย
หอมแล้ว มากินร้านนี้บ่อยแค่ไหน
นานๆทีก็มามาอยู่เรื่อยครับ
โอ้มาอยู่เรื่อยเนาะ
ครับ
สาเหตุที่มาร้านนี้ก็เพราะบ๊อบบี้ด้วยบ๊อบบี้ก็เลยแนะนำบ๊อบบี้มาตรงนี้ด้วยเนาะก็เลยพี่ก็เลยอ่ะลองจัดดูเนาะ
ทีเด็ด
ได้ยินข่าวว่าเขาเปิดมาประมาณเก้าปีแล้วนะบ๊อบบี้
นานมากแล้ว
ที่นี่เนาะนานเนาะ ตั้งแต่ยังน้อยเนาะตอนนี้ไม่น้อยแล้ว <laughs> ไลแม็กนะฮะคือนมทอดนะครับมาเดี๋ยวลองดูก่อนกินแบบไหนเอาเลยบ๊อบบี้เต็มที่วันนี้
ไม่ครบมา
นะนมนมทอดนะครับ
อย่างนี้ไปเลย
บ๊อบบี้เคยสั่งไหมเนี่ย
อันนี้ยังไม่เคยครับ
อ่าลองดู
อืม
อร่อยนะ
อร่อยครับ นุ่มนุ่ม
เป็นไง นุ่มๆเหรอ
นัวๆเลย
สดหน่อยสักคำ ดูเนื้อดิ
โอ้โหเป็นตะเพียดเลยเนาะ อืม
ตื่นไหม
กลมกล่อมเฮีย
<laughs> ตื่นไหม
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยเนาะมาจังโก้แล้วครับ เดี๋ยวให้ลิซซี่อุมุนนะฮะลองชิมบ้างเนาะอืมงดงามเหลือเกิน
งดงามปานเลย
เทพธิดา
ใช่ เราชมได้คนเดียวนะคะ ซดน้ำก่อน
สมน้ำด้วย
เราจะมาชิมนะ เพราะว่าเราจังโก้หลายร้านเหลือเกินรสชาติจังโก้ที่นี่เป็นไง
<laughs> อ่า
หนึ่งสองสามไปพร้อมกัน อืมแซ่บเผ็ด
ได้กลิ่นหอมเพียไหม
หอม
หอมเนาะ
ขมอำลำ
อารมณ์แบบเหมือนหนองคายเนาะ
ไม่ต่างกันอุดรกับหนองคายต่างกันนะจังโก้
ไม่ต่างกันเหรอ เหรอ อะไรกลิ่นเยอะเยอะกว่ากัน
อยู่นี่หนองคายมันจะแบบไม่เผ็ดอ่ะมันต่างกันอ่ะอันนี้ก็ได้กลิ่นเหมือนกันแต่ที่จะออกออกขมอำลำ
แต่กลิ่นเยอะตัวนี้เยอะกว่า
อืม
อ่าต่อไปอ่ะเสือร้องไห้ลองดูหน่อย ของทอดของยากนี่ต้องให้ผู้หญิงนะครับ บอกเลยฮะผู้หญิงรสชาติเร็วกับปฏิกิริยาของพวกนี้
รู้ไหมเราจะเอาชิ้นไหน
ชิ้นไหน
ตรงกลางเลย
นี่ <laughs> เน้นแต่มันน่ะ
<laughs> อืมเค็มนัวเค็มนัว
นี่ <laughs> อร่อยเนาะต่อไปครับไคลแม็กอะ เนี่ยอ่ะหยิบลงลงคนละชิ้นลองดูดิ อ่า ลองดู ลองดู
อืม
หอมมะกรูด
บ๊อบบี้เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ
ติดหวานนิดๆหอมตามมาครับ
นี่ อ่า
แล้วเนื้อก็ไม่เหนียวด้วยครับ
อ่า โอเคครับ เอาละครับถึงเวลาแดกกันแล้วนะครับวันนี้ กินแซ่บๆให้ทุกคนได้ดูเนาะ ยังไม่เชื่อใครนะครับ นอกจากรสชาติตัวปากตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองกินกันดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ อุ้ยก้อยมา อ๋อบ๊อบบี้
อือหือ
นัวครับอะ
จี๊ดจ๊าดเลยพี่จี๊ดจ๊าดเลย
อืม
อ่า
โอ้ย มาคำใหญ่ๆให้ทุกคนได้ดูฮะ อืม
พริกพี่พริก
อืม
เขาทำรสชาติออกเป็นกลาง แล้วก็มุมที่ผมมองนะ ความหวานเขาสงสัยต้องขอเพิ่ม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ พี่ครับ ดีขอดีถ้วยหนึ่งหน่อยพี่ ใช่ครับ ใส่ดีกับผงชูรสมาเหรอครับ ครับ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
อืมอร่อย
นี่ก้อยเสือกั้วนะฮะ ไม่ค่อยมีร้านไหนในอุดรมีนะฮะ เพิ่งมาเจอร้านนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นยังไงนะ แบบข้าวเหนียวร้อนๆอย่างนี้เลย เหมือนที่ขอนแก่นแต่อร่อยกว่า หอมข้าวคั่ว ไม่เผ็ดจนเกินไป ตอนแรกคิดว่าจะเผ็ดนะ ไม่เผ็ดมากได้กลิ่นเนื้อดี ร้านนี้แบบทำออกมาแบบเน้นรสชาติเนื้อจริง โอ้ ห้ามพลาดฮะ ลองเนื้อแห้งก่อน
เฮ้ยพี่
เนื้อแห้งนะฮะ แห้งแดดเดียวเขาเนาะ เดี๋ยวผมเน้นมันเลย ชอบมันมากดูเดี๋ยว โอ้ย นี่แค่ต้องซื้อกลับนะ ต้องซื้อกลับนะครับเนื้อแห้งโคตรอร่อยมันพอดีเลยออกหวานนิดๆใช่ไหมบ๊อบบี้ไม่เหนียวแล้วรสชาติมันกลมกล่อมมากๆเออนัวแต่มันไม่เค็มโดดเนาะอร่อยอร่อยไม่เหมือนที่อื่นอันนี้นมทอดกระเทียมเป็นครั้งแรกที่ผมได้มากินนะฮะแต่ผมไม่เคยกินเลยนะนมทอดไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าปกติไม่ค่อยได้สั่งเนาะกลัวเรื่องของน้ำมันมันเยอะเกินไปกลัวแต่มาลองดูร้านนี้เป็นยังไงนะครับ อืมเอออร่อยว่ะน้ำมันไม่ได้เยอะเกินไปอ่ะพอดีแล้วไม่มีกลิ่นเลี่ยนไม่กลิ่นอะไรเลยหอมกระเทียมกระเทียมเดี๋ยวลองดู นี่ครับ กระเทียมก็นัวหอมอร่อยเด็ดจริงร้านนี้ใส่ดีนิดนึงฮะ อืม กินเลยบ๊อบบี้บ๊อบบี้ ดูนะฮะอืม อ๋อหวานแซ่บครับ
เอาเอาให้จัง
เอาจังบ๊อบบี้ไป ปั๊บ โอ้โหซีซ่าอะไรขนาดนั้น สูตรน้ำซุปหน่อย โคตรโล่ง นะเนื้อหน่อย อ๋อทีเด็ดเกินบอกเลยครับ จิ้มนี่ก่อนเลย ขอมันๆนะครับวันนี้ อืม
เครื่องสมุนไพร
เสือร้องไห้โคตรอร่อยจริงแบบดีโคตรหวานห้ามพลาดจริงร้านนี้ โอ้
แซ่บทุกอย่าง
ดูนะครับจังโก้จังโก้มา
เครื่องเคียงถึงกลิ่นมาก
อืม อ๋อแซ่บครับบอกเลย อืม
อืม
แซ่บป่ะบ๊อบบี้ว่าไหม
แซ่บครับ บ่ผิดหวังร้านนี้
สดเลือดเลย อืม โคตรเด็ด ทอด ทอดนมนะห้ามพลาดเลยจริงๆ
เอาเอาอันนึง
เดี๋ยวไปฮะ เอานัว นัวโคตร นี่ครับจิ้มข้าวเหนียวนะอย่างนี้เลยฮะ เป็นไงมันจะดันมันจะดันรสชาติออกมาใช่ไหม เอาละครับบ๊อบบี้เริ่มติดกินดีแล้วนะ <laughs> สุดยอดนะ
อืม
ดูนะครับ หวานๆเลยนะดีหวานๆนะครับ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ อืมบ๊อบบี้
อืม
ไง
มากครับ
มาคำใหญ่ด้วยนะ
โทษนะครับ ต้อง
นี่
บ๊อบบี้แม่งโหดอีกแล้วใส่พริกอีก
นี่ กระเทียมกระเทียมปะครับ
โอ้ย
กระเทียมปะหน้าครับ
มา
มา
อืม
อื้อหือ
แซ่บ
โอ้มีแจ่วด้วยมีแจ่วด้วย
อืม
โคตรได้ถือว่าสุดๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก้อยเสือคั่ว อ๋อ รสชาตินิ่มนวลละเมียดละไมมาก perfect จริงเลยอะ ดูฮะโอ้ย บ๊อบบี้เป็นไง <laughs> เต็มซีทุกคนครับ จำเลือด บอกเลยฮะโคตรได้จริงโอ้อร่อยมากครับวันนี้ฮะ รับประกันว่าโคตรได้นะให้มาชิมนะครับแนะนำเลยนะร้านนี้นะฮะอยู่ใกล้ๆกับคอสะพานทางไปบ้านห้วยนะสุดยอดจริงร้านนี้นะครับมาครับไทยและต่างประเทศนะฮะกินข้าวแซ่บๆลงฮะก้อยบ้านห้วยครับ โคตรได้ฮะ อ่าครับเดี๋ยวฮะโอ้อยู่อร่อยมากมายฮะเอาครับสวัสดีครับเจ้าของร้านนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะพี่ฮะถ้าใครจะสะดวกมาที่นี่นี่คือยังไงฮะ
มาอยู่ตรงอ่าวัดฉิมมาวาดค่ะ
อ่า
อ่าอยู่ตรงบ้านห้วยค่ะ ใกล้ๆบ้านห้วยเอา
ก่อนถึงเนาะตรงคอสะพานเนาะง่ายๆเนาะ
ใช่ค่ะ คอสะพานบ้านห้วยค่ะ
เบอร์โทรติดต่อพี่
อ่าศูนย์แปดห้าจ้าสี่สี่หกหกสองสามแปดจ้า
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
อ่า เปิดสี่โมงเย็นถึงตีสองนะคะ มี Grab มี
อยู่
ไลน์ แมน
อ่าลองชิมก่อน
ล่าสุดนี้เร็วๆนี้จะมี Shopee ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วถามหน่อยว่าพี่แล้วเวลามีหยุดไหมหรือว่ายังไง
สั่งได้ อ่า หยุดจะเป็นกลางเดือนค่ะ วันที่สิบห้า
อ่า
เดือนหนึ่งหยุดครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมก็อร่อยมากครับ ก็ขอบคุณครับที่มีร้านดีๆที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันอ่าต้องขอบคุณบ๊อบบี้นะนี่ใช่ไหม
ค่ะ ขอบ ค่ะ <laughs> อ่า
มากินบ่อยนะขอบคุณมากนะ
มามามากินตั้งแต่สมัยอยู่สองคนใช่ไหม
ครับผมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโคตรได้